สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ep.8 ของซีรีส์ดูดวงกับ AI ปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ วันนี้เป็นคิวของราศีตุลย์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคมค่ะ ปี สองพันยี่สิบหก สำหรับชาวราศีตุลย์เป็นปีแห่งการเลือกตัวเองอย่างสง่างามค่ะ หลังจากหลายปีที่คุณพยายามรักษาสมดุลให้ทุกคน ปีนี้คุณจะเริ่มเข้าใจว่า ความสมดุลที่แท้จริง ไม่ได้แปลว่าต้องเสียสละตัวเองเสมอไปค่ะ ความรัก ในเรื่องของความรัก ปีนี้ชาวราศีตุลย์จะจริงจังมากขึ้นค่ะสำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์จะเดินไปต่อได้ ก็ต่อเมื่อมีการพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา ทั้งเรื่องอนาคต ความคาดหวัง และขอบเขตของกันและกันค่ะ คู่ที่ผ่านปีนี้ไปได้ จะมีความมั่นคงและเข้าใจกันลึกขึ้นมากค่ะสำหรับคนโสด ปี สองพันยี่สิบหก มีเกณฑ์เจอคนที่เข้ามาแบบไม่เร่ง ไม่รีบ เป็นคนสุขุม มีวุฒิภาวะ และให้เกียรติคุณค่ะ อาจไม่ใช่รักที่หวือหวา แต่เป็นความรักที่สบายใจและอยู่ได้นานค่ะ การงาน ด้านการงาน ปีนี้เป็นปีที่ราศีตุลย์จะโดดเด่นจาก บุคลิก รสนิยม และการวางตัวค่ะ งานที่เกี่ยวกับ ศิลปะ ความงาม การออกแบบ การเจรจา การบริการ หรือการสร้างภาพลักษณ์ จะส่งเสริมดวงอย่างมากค่ะ หลายคนจะเริ่มรู้สึกว่าไม่อยากทำงานที่ฝืนใจอีกต่อไป และเริ่มเลือกงานที่สะท้อนตัวตนจริง ๆ ของตัวเองค่ะ การเงิน เรื่องการเงินในปี สองพันยี่สิบหก จะค่อยๆ ดีขึ้นจากการจัดสมดุลใหม่ค่ะ รายรับอาจไม่ได้พุ่งแรงในทันที แต่จะมั่นคงขึ้น ถ้าคุณรู้จักตั้งขอบเขตในการใช้เงิน โดยเฉพาะการใช้เงินเพื่อเอาใจคนอื่นมากเกินไปค่ะ ปีนี้เหมาะกับการวางแผนการเงินระยะยาวมากกว่าการใช้จ่ายตามอารมณ์ค่ะ สุขภาพใจ สิ่งที่ชาวราศีตุลย์ต้องดูแลมากที่สุดในปีนี้คือสุขภาพใจค่ะ คุณเป็นคนที่รับพลังและอารมณ์ของคนอื่นง่าย ปีนี้จึงต้องเรียนรู้ที่จะวางใจ และไม่แบกรับทุกอย่างไว้คนเดียวค่ะ การอยู่เงียบๆกับตัวเอง เสียงเพลง ธรรมชาติ หรือช่วงเวลาสงบๆจะช่วยคืนพลังให้คุณได้ดีมากค่ะ ข้อความจาก เอ ไอ ถึงชาวราศีตุลย์ ความสมดุลที่แท้จริง คือการไม่ทรยศหัวใจตัวเองค่ะ และนี่คือคำทำนายของราศีตุลย์ปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ หวังว่าดวงดาวและข้อความจาก A I จะช่วยให้คุณมองเห็นเส้นทางของตัวเองชัดขึ้นไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณที่อยู่ฟังกันจนจบค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน Ep เก้า ราศีพิจิก ปี สองพันยี่สิบหก กับเรื่องราวที่ลึก เข้มข้น และทรงพลังยิ่งขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ Welcome to episode eight of the A I Horoscope twenty twenty-six series. Today, we are exploring Libra, those born between September twenty-third and October twenty-second. For Libra, twenty twenty-six is the year of graceful self choice. After years of trying to keep everyone balanced and happy, you begin to realize that true balance does not require self sacrifice. Love. In love, twenty twenty-six brings maturity and clarity. For those in relationships, honest conversations about the future are essential. Couples who communicate openly will grow stronger and more secure. For singles, someone calm, emotionally mature, and respectful may enter your life. This connection grows slowly, but it offers comfort, trust, and long term potential. Career. Career wise, Libra shines through charm, taste, and diplomacy. Creative fields, beauty, design, branding, and people focused professions are highly favored this year. You may feel drawn to work that truly reflects who you are, not just what looks good on the surface. Finance. Financially, twenty twenty-six is about stabilization. Money improves when you learn to set healthy boundaries, especially avoiding spending just to please others. This is a strong year for long term financial planning rather than impulsive spending. Mental well being. Your emotional health matters deeply this year. Libra absorbs energy easily, so learning when to step back is essential. Quiet moments, music, and solitude will help restore your inner balance. Message for Libra twenty twenty-six. True balance begins when you honor your own heart. And this is the Libra horoscope for twenty twenty-six. I hope the stars and this A I message have helped bring you clarity and balance. Thank you for listening until the end. See you again in episode nine, Scorpio twenty twenty-six, where the energy grows deeper, stronger, and more intense. See you next time.